一时时志毋免怨叹，一时落。
ลอดช่องสิงคโปร์ คนคนคนแยกหมอ ลอดช่องสิงคโปร์เจ้าดังนะคะ ชิมค่ะ นี่ เดี๋ยวกัน แป้งหนุบๆอร่อยมากเลย แล้วกะทิเขาจะหอมๆ อากาศร้อนๆกินแบบนี้ชื่นใจเย็นชื่นใจมากเลย ชอบเส้นนะคะ เส้นมีความหนุบๆแล้วก็หอมๆ เขายังทอนเงินในถังอยู่นะ ขนมไข่โบราณนะคะ ใช้เตาถ่าน ที่เยาวราช ขนมไข่เตาถ่านนะคะ หอมมาก หอมมากแล้วเนื้อแน่นๆแบบขนมไข่แท้ๆค่ะ ขายดีมากจะหมดแล้วดีนะวันนี้เราโชคดีมาทัน ดูเนื้อสิคะ อร่อยอ่ะ ว้าว ร้านนี้ค่ะร้านนี้
是希望，袂日水茫茫。